สบายด
สบายดี
มื้อนี้มากลับมาพบกับนิต้าพระ
กิน
กิน อีกละเอาแคบหมู
โอ้ยใช่เขียวหมูมีใช่
เอานี่
มื้อนี้เฮาซ้อมไม่ดูก็สิมากินอ่า ตำปูม้าเนาะเออตำปูม้า มีกุ้งมีปูม้าตำทะเลนั่นแหละ แต่ว่าตอนปูม้าก็หลายอยู่ได้
นี่เด้แขบหมูแขบ
มากิน หน้าก็อันนั้นเนาะแผลคีบ <laughs> ว่าสิบ่ทายแล้วนี่ แต่ก็เลยทายเลยซะ อืม น้ำซุปนัวๆตา
ใช่ปะ
อืม
นัวค่ะ
ยา เผ็ดได้ตาจะกินได้บ่
ได้ จะกินเผ็ดแบบอยู่
อืม โอ้ย
โอ้เขาเห็นอยู่
บ่
โอ้โอ้โอ้
อืม
เขาเห็นอยู่ โอ้โอ้
<laughs> อย่าให้ค่อยไก่ ของเพลงเนาะ หน้าก็ออกหอนแห้งของเธอ
นี
มาไหม่
เนาะ
แซ่บบ่ตะ
ยัง
ยังบ่ได้กิน สวีดาทุกคนเนาะ
สบายได้สบายดีเนาะ
ของหมานิตาเลย หานี่
หืม
นอนปู
กินบ่เลือด
มาเอาสวยหน่อยฮะกินบ่นี่ นะบ่บอกละ
มันบ่เห็นมันบ่กัน
อืม
เนื้อเลือดเลย
นี่นี่กินว่านี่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 
มันกินนอนนี่
โอ้อยากกินตัวต่ำผู้ใด
เผ็ด
มันเผ็ดตัวนี้หั่น
กินนมเลย
กินบ่ว่าแม่ไปเอาถ้วย
กิน
เอาบวงมาให้เลย
ห่านนี้จะได้ปู สดๆเลยเนาะ
อ้าวบ้า อ้าวบ้าบ้า อ้าวแบ๊ก อ้าวดูแล้วอ้าว
เอา
นี่ด้ากุ้งด้า
อืม
นะ แบ๊ก
เอ๊ะ
เอาเลย
อะได้อะ
เออ
เอาถัดว่า
แบ๊ก
เออ
แบ๊กตัวแล้ว
กินไปแล้ว
มานั่ง มานั่ง
โอเค
มานั่งเด้
อย่าสิยืนได้เจ้านี่
นั่ง นั่งเด้
อย่ายืน
นั่ง นั่ง นั่ง
อืม
อืม
อืม โอ้ยมันได้นี่ก็ได้ ขึงกี่นี่
มาเบ้
อืม
เด้ เด้
ตกเด้อ
เด้ เด้
กินไหมเนี่ย
ปูม้า
ปูม้า หรือปู หรือปูนา
อืม
ปูม้าปูนา
โอ้ยมันได้เอ้ย ก็ต้องมาครึ่งอย่าอยู่อาจะไปกินยีรุมปะ กินยีรุมปะ นี่นี่นี่ อันเนี้ย
อืม อืม แสนหนึ่งเลย
โอ้ เอาเปลือกไปเลย
สองแสนสี่สิบ
เอาเดี๋ยว
สองสี่สิบ
คนร้ายปะตะ
หลาย
ได้ไหวอยู่บ่
เกือบสิบโต๊ะ
อืม อืม
เบ๊เบ๊
หมูเปิดนะ
เบ๊
ฮะ
เบ๊
บิ๊กแรง
เบ๊เบ๊
เป้เหรอ
เบ๊แล้ว
อืม
ไปเสือภู ไปเสือหัวตัวใหญ่กว่า
เบ๊เบ๊แล้ว
ได้ละ
เบ๊เบ๊แล้ว
ได้ละ
เบ๊แล้ว
อืม
ตอนนั้น ต้นแล้ว
อืม
เบ๊ดอก เบ๊ เบ๊ดอกเบ๊ เบ๊
จะบอก เพชรบ่ตะ
เ
หยัง
ยา บอกดิ
แซ่บหลายเนาะหานี่
อ่านค่าประจำ บอบบี้
หานค้าประจำพอบิ๊กเลยเนาะ หาน พอบิ๊กมากินแห้งหาน หานนี่แซ่บแห้งเนาะทุกคนลองไปกินเบิ่ง
อันมีชื่อว่า
หานแม่ไพ่ อยู่แถวหวยปูน
เนาะ เดี๋ยวสนามบินจ้ะอย่าพูดงาม
เออแถวโพนงาม
อย่าพูดงามมันอยู่ไอ้พูด
แถวโพนงามเนาะ
กินเนี่ย
ได้ ปล่อยบาปะ
พ่อแล้วบ่ กินอิ่มไว้จ้ะ ก็คือสาวไว้จ้ะ
ฝาเอาไป
เผาประดิษฐ์วาว อืม
เว้ย
บอกผ่อนนาขนาดตอนนี้เนาะ นี่ตาว่าแม่ไปสีดน้ำอ่ะ น้ำแม่แผลคีบ
ลูกเบิ่งอยู่ในกล่องคือบ่คือหนาตอนแท้
อ๋อ บ่คือกันบ่ เป็นอะไร มืออื่นซอพ้นกับป่ามา มือซอ
ป่าเฮ็ดตำคือกัน
มือซอพ้นกับป่าเดือนมา
ป่าเฮ็ดตำกินคือกัน
ป่าเดือนกันที่สองเนาะ ชื่อว่าสาวเดือนแดนหนาวภาษาไทย
สาวเดือนแดนหนาว
นี่ต่างต่างซื้อสองให้ แต่ก่อนเนาะ
ลองเว้า
เรียนไปหาเองเหรอ
มื้อนี้นิต้าพากิน
เผ็ด
มื้ออื่น ตา มื้ออื่น เอาเดือนเดือนหนาว
วันนี้ที่ทายทั้ง ทายลงทั้งสองประเดือนแล้วก็สองนี่เนาะทายลงสองสอง เอาไปโทรสองอ่ะโทรสองนี่ นี่ตาคือกันแล้ว เผ็ด
หันนี้เผ็ดแล้วก็แซ่บ
อืม เอาตาปิดคลิปตะ
โอ้
อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะ เอ้า
คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะโอ้ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เฮาแน่เนาะบ๊ายบายเฮาขอลาตัวกินกันเด้อ